สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ จากช่องนัท ISUZU ครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องนัท ISUZU ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมี NLR130 4ล้อใหญ่ วิ่งไม่ติดเวลาใส่คอกคาโก้เปิด 3 ด้านนะฮะความสูงของคอกนะครับอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่เอาไปบรรทุกสินค้า ต้องการพื้นแบบไม่สูงมากนะครับ เปิดได้ 3 ด้านนะครับ วันนี้คลิปนี้มีคำตอบนะ และคันนี้ใช้เงินดาวน์เพียง 59,000 บาท ผ่อนเดือนละ 19,000 กว่าบาทนะครับ หากใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทร 0820867474 กับเซลนัทจากช่องนัท ISUZU ครับ ติดตั้งคอกนะครับ ขนาดความยาวของคอกนะ ตั้งแต่พื้นตรงนี้นะครับ ไปจนถึงด้านหลังนะครับ ความยาวอยู่ที่3เมตร20นะ ยาวนอกนะครับ ความสูงสูงที่ 40 เซนนะครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่เมตร80 กว้างในอยู่ที่เมตร70นะฮะเพราะว่าคันนี้ลูกค้าต้องการ ให้มันสวยงามมาตรงๆ เพราะใส่แบบนี้ไม่กว้างมากนะครับ ไม่สูงมากนะฮะทำให้รถและดูสวยงามเข้ากับหัวรถมากเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ยื่นออกไปจากหัวรถมากจนเกินไปนะ แบบนี้ก็จัดไปเลยนะครับ แบบนี้ใช้เงินดาว 59,000 ได้แบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะเปิดคอกให้ดูนะฮะว่าคอก คาโก้หรือคอกพื้นไม้นะฮะพอเปิดแล้วจะได้พื้นที่เรียบแบบไหน เหมาะกับงานที่ขนส่งพวกกล่องหรือต้องการพื้นเรียบนะฮะไม่ให้ติดซุ้มล้ออะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ใช้แบบนี้ได้ ลูกค้าไม่ได้เสริมแหนบไม่ได้เสริมช่วงล่างอะไรใดทั้งสิ้นนะฮะอันนี้ช่วงแรกแบบเดิมๆต้องการบรรทุกสินค้าประมาณ 2 ตันครึ่งนะฮะจัดไปเลยแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกันชัดๆเลยนะครับซื้อกับเซลนัทต้องดูชัดๆ ต้องให้เห็นทุกแบบนะมาดูกันเลยนะครับ เปิดครั้งแรกเลยเนี่ยเพิ่งมาส่งนะฮะก็เลย ยังไม่เคยได้เปิดให้ดูเลยโอ้ค่อนข้างแน่นนะฮะ เปิดอย่างนี้เลยนะครับ เป็นพื้นไม้นะ พื้นไม้แบบนี้เลยทำสีให้เรียบร้อยฮะเราจะทำสีก็ได้ไม่ทำสีก็ได้นะครับแต่ถ้าทำสีมันก็จะสวยงามขึ้นงานก็จะดูเนี้ยบขึ้นนะสีเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีส้มนะจะเป็นสีไม้ก็ได้จะทาแค่แลกเกอร์อย่างเดียวก็ได้นะครับหรือจะทำเป็นสีน้ำเงินสีเขียวอะไรแล้วแต่ท่านเลยนะฮะใช่ครับผมเปิดแค่ด้านนี้นะเพราะด้านนั้นนะฮะมันติดนะติดไฟแนนซ์นะครับเปล่าครับด้านนั้นนะฮะมันติดกระจกนะ เปิดมาประมาณนี้เลย เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าเวลาเปิดแล้วเราจะได้พื้นที่ที่เรียบแบบนี้นะฮะตรงนี้นะครับเวลาเราขนสินค้ามันไม่สามารถเก็บอะไรได้เพราะยังไงเราก็ต้องปิดนะครับปิดเราก็ค่อยยกขึ้นนะไม่สามารถถอดอะไรได้นะต้องเป็นแบบนี้เลย ด้านนี้ก็เปิดได้เหมือนกันอ่ะไหนๆจะเปิดเราเปิดให้ดูทั้ง3ด้านเลยแล้วกัน จะได้เห็นภาพไปเลย หากลูกค้าท่านใดสนใจเป็น NLR130 ติดตั้งคอกคาโก้ขนาดความสูง 40 เซนประมาณนี้นะใช้งานพื้นที่แบบเรียบๆแบบนี้เลยนะฮะก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้ที่ช่องนัด ISUZU เหมือนเดิมนะครับเบอร์โทรศัพท์ผม 0820867474 นะโทรเข้ามาคุยดีกว่าครับเราจะได้รู้ความต้องการของลูกค้าว่าต้องการคอกแบบไหนตู้แบบไหนนะครับลักษณะของกระบะแบบไหนนะถึงคำนวณรายละเอียดของการดาวโปรโมชั่นมีของแถมอะไรบ้างนะครับหากถ้าท่านชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องนัด ISUZU ด้วยนะครับโอเควันนี้ผมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ